พอดีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง นะครับ เสนอให้กระผม ได้ นำเอาคำศัพท์ต่างๆของล้านนาเนี่ยครับ ซึ่งเกรงว่า มันจะหายไปจากคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งมีภาษาไทยกลางหรือภาษาไทยมาตรฐานเนี่ย เข้ามามีบทบาทมากจริงๆครับ มากจนกระทั่งว่า ศัพท์เก่าๆเนี่ยทำท่าจะสูญหายไป บางศัพท์นั้นแม้กระทั่งผมเนี่ยครับยังไม่ค่อยทราบเลยก็มี นับประสาอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่เพิ่งจะเกิดมา นับตั้งแต่อายุสิบห้าถึง สองสาม ขวบไปเนี่ยครับเขาจะเรียนรู้ศัพท์ใหม่ ที่เกิดจากไทยภาคกลางเสียมากกว่านะครับซึ่งเป็น ภาษาราชการเป็นภาษามาตรฐาน เพราะฉะนั้น ก็ พยายามจะรวบรวมภาษาไทยเนี่ยครับ แต่ว่าเป็นภาษาไทยแบบล้านนา อาจจะเป็นวันละคำสองคำเนี่ยครับเพื่อที่จะ เอามาเป็น ข้อเปรียบเทียบกันระหว่างภาษาไทยกับภาษาล้านนาเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง และก็เป็นประโยชน์ต่อไปใน ภายภาคหน้าด้วยนะครับว่าคำเก่าเหล่านี้มันหมายถึงอะไร และคิดว่าต่อไปอาจจะเป็นภาษาที่ อาจจะไม่มีคนใช้ก็ได้ครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่เพราะภาษาต่างๆเนี่ยได้ตายไปเยอะแยะเหมือนกันนะครับ คนล้านนาเนี่ย ที่จริงแล้ว เขาเรียกว่า คนไทยยวนนั่นเองครับ คนไทยยวนคนไทยเหนือบางทีก็เรียกตัวเองว่าคนเมียงนะครับ คนเมียงนี่ไม่ใช่คนเมืองนะครับก็หมายถึงว่าคนล้านนาแท้ๆคนชนบทล้านนาที่อยู่แบบ มีวัฒนธรรมล้านนาจริงๆนะครับ ล้านนาเนี่ย ที่จริงแล้วเมื่อก่อนหน้าโน้นนะครับเรารวมไปถึงสิบสองปันนาด้วยที่ประเทศจีนนะครับ เช่นเมืองเชียงรุ่ง ที่ยุนนาน ยุนนานเนี่ยก็ ยังมีคนพูดภาษาเหนือได้อยู่นะครับพม่าก็เชียงตุงนะครับ ก็ เผลอๆก็มีคนจากเชียงตุงเนี่ยมาบวชเรียนในประเทศไทยก็มีอยู่นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ คนที่พูดภาษาล้านนาหรือภาษาเหนือเนี่ย ก็ที่โดดเด่นจริงๆ ก็จะมีเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย แพร่ น่าน พะเยา แม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ ตากน่ะก็ เสียงผิดเพี้ยนไปเยอะนะครับ ก็มีบางส่วนยังพูดเหนืออยู่ แต่เป็นเหนือที่เพี้ยนไปเยอะพอสมควร อุตรดิตถ์ก็มีบางส่วนเท่านั้นเองครับ สุโขทัยก็มีแค่ศรีสัชนาลัย เท่านั้นครับ เพราะนั้นคนเหนือหรือคนล้านนาเนี่ยก็มีภาษาเฉพาะมีอาหารเฉพาะนะครับ ซึ่งแตกต่างจากถิ่นอื่น ผมก็เลยอยากจะนำเสนอศัพท์ อาจจะเป็นวันละคำสองคำเพื่อไม่ให้ศัพท์เหล่านี้สูญหายไปครับ เบื้องแรกนี้ก็คงจะแนะนำให้รู้จักล้านนาหรือคนเหนือเป็นเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับ